สืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์นะคะรายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะวันนี้ดิฉันฐานุตราลีวิทยานนท์จะพาคุณเนี่ยไปเที่ยวบนดอยสูงค่ะไปถึงจังหวัดเชียงใหม่นะคะวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านขุนแตะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะมีผู้ที่ดูแลโครงการนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะหัวหน้าสมเกียรติคณะแก้วหัวหน้าโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านขุนแตะค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้า
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ต้องรบกวนนะคะสอบถามข้อมูลเรื่องฟาร์มตัวอย่างแห่งแรกของประเทศไทยกันสักนิดหนึ่งนะคะฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริที่บ้านขุนแตะนะคะที่อยู่ที่ตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถูกจัดตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วก็ได้ดำเนินงานมาแล้วกว่า
ครับ
ยี่สิบ ปีตรงนี้เนี่ยค่ะลักษณะแล้วก็รูปแบบของการดำเนินงานที่นี่เนี่ยณปัจจุบันเป็นไปในทิศทางใดแล้วก็มีการต่อยอดเรื่องต่างๆเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคะหัวหน้า
ครับ ก็โครงการนี้นะครับ ก็เริ่มมาจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ
ค่ะ
สมเด็จพระพันปีหลวงพระองค์ท่านได้ไปเสด็จเยี่ยมราษฎรที่โครงการหลวงขุนแปะ ซึ่งมันเป็นพื้นที่อยู่ใกล้ๆกับตำบลดอยแก้วนะครับราษฎรก็พากันไปเข้าเฝ้า
ค่ะ
ไปขอความช่วยเหลือจากพระองค์ท่าน เพราะว่าราษฎรไม่มีงานทำ มีฐานะยากจน เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย พวกเขาส่วนใหญ่เขาจะเสพยาเสพติด หลังจากเขาเลิกยาเสพติดแล้ว ก็ไม่มีใครกล้าจ้างงานพวกเขาอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นพระองค์ท่านก็จึงให้จัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริขึ้นที่บ้านขุนแตะขึ้นเป็นแห่งแรกนะครับ
ค่ะ
เพื่อต้องการจะช่วยเหลือราษฎร วัตถุประสงค์หลักของพระองค์ท่านจริงๆเนี่ย พระองค์ก็อยากจะให้ราษฎรในพื้นที่โครงการนะครับ ได้มีงานทำ
อืม
ก็ในเมื่อมีงานทำแล้วก็จะได้มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวนะครับ ไปให้ลูกหลาน
ค่ะ
พร้อมกับได้เข้ามาทำงานเป็นคนงานของฟาร์ม เขาก็สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับพวกวิชาการเกษตรต่างๆ เพราะว่าในโครงการฟาร์มตอนเริ่มแรกน่ะ
ค่ะ
จะมีหน่วยงานต่างๆเข้าไปช่วยกันนะครับ เพราะว่าจะเหมือนกับเป็นศูนย์สาธิต ชาวบ้านก็เข้ามาเรียนรู้
อืม
แล้วก็คือจะเป็นแหล่งอาหารด้วย
อืม
คือเขามีรายได้เสร็จก็คือในโครงการฟาร์มเขาก็จะมีการปลูกผัก มีการเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ชาวบ้านก็สามารถซื้อพวกพืชผัก พวกไข่ พวกปลา พวกนี้ในราคาถูก เพราะว่าเขาจะลงไปซื้อที่ตลาดที่อำเภอจอมทอง มันก็เป็นเรื่องยาก เพราะว่าสมัยแต่ก่อน ถนนหนทางมันยากลำบากนะครับแล้วก็เขาใช่แล้วเขาก็ไม่มีเงินด้วย
เนาะยี่สิบปีที่แล้ว อืมค่ะ
ก็ ทำให้พวกเขาเนี่ยก็สามารถหาซื้ออาหารในพื้นที่ของเขาได้เลยในราคาถูกก็เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นกับราษฎรนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งในปัจจุบันกิจกรรมของฟาร์มตอนนี้นะครับมันก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้วตอนนี้ฟาร์มขุนแตะนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ฟาร์มก็เหมือนกับเป็นโรงเรียนธรรมชาตินะครับที่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร เพราะว่าของเราอยู่พื้นที่สูงก็ในโครงการฟาร์มนั้นนะครับนักเกษตรในพระองค์ซึ่งเป็นในส่วนของ โครงการในพระองค์ของพระองค์ท่านเนี่ย ก็จะปลูกพืชผักส่วนใหญ่จะเป็นพืชผักไม้ผลเมืองหนาวครับ
ค่ะ
คือทางราษฎรก็ยังมาทำงานอยู่
อืม
ทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าฟาร์มของเราเนี่ยยังมีการขับเคลื่อนตามพระราชประสงค์ที่พระองค์ท่านได้มีพระราชดำริไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือมีการจ้างงานมีการเรียนรู้แล้วก็มีการขยายผล
อืม
ออกไปให้กับราษฎรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อย่างอย่างที่หัวหน้าบอกบอกว่าเอ่อฟาร์มตัวอย่างเนี่ยเป็นเสมือนโรงเรียนธรรมชาติ ตรงนี้มีการจัดจ้างให้ชาวบ้านได้มีงานทำแล้วแหละ คือทำงานในพื้นที่มีแหล่งอาหารให้กับพวกเขาเหล่านั้น
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้พื้นที่บนดอยสูงตรงนี้อะค่ะ มีความเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมมีตัวชี้วัดอะไรที่เราเห็นแบบชัดๆเลยไหมคะ ระหว่าง ยี่สิบ ปีผ่านมา
ครับก็จากที่มีการจัดตั้งฟาร์มขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ตัวชี้วัดที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับอย่างโครงการฟาร์มขุนแตะเราก็มีหลายด้านด้านที่หนึ่งนะครับด้านที่สำคัญที่สุดก็คือคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่โครงการนะครับ
ค่ะ
ก็จากที่แต่ก่อนเนี่ยเขามีฐานะยากจนไม่มีรายได้เลยแต่เดี๋ยวนี้เขาส่วนใหญ่อะมีฐานะค่อนข้างพอมีพอกินนะครับก็ถือว่าเป็นคนมีฐานะนะครับ เราสังเกตได้จากที่อยู่อาศัยของเขานะครับจากที่ว่าแต่ก่อนในบ้านเขาหลังเล็กๆเก่าๆโทรมๆ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ทุกคนสร้างบ้านใหม่เนี่ยนะครับ
อืม
มีรถยนต์มีรถปิกอัพมีรถเก๋งขับเงี้ยนะครับ คือซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถ พอสัมผัสได้นะครับว่าเขามีฐานะจริงนะครับคือไม่ใช่ที่ว่าเขาไปกู้หนี้ยืมสินมาแต่มันได้จากการที่เขา
ค่ะ อืม
ทำมาค้าขายทำประกอบอาชีพเกษตรกรรมมีรายได้จากส่วนนั้นเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ก็อย่างด้านเกี่ยวกับด้านการศึกษานะครับเพราะว่าคือเด็กของขุนแตะเนี่ยกล้าพูดได้เลยนะครับว่าทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ได้มีโอกาส ทางการศึกษาได้เรียนหนังสือทุกคน
อืม
เพราะว่าอย่างผู้เฒ่าผู้แก่ของกุแตะสมัยแต่ก่อนเนี่ยพอมีฟาร์มปุ๊บเนี่ยเขาก็มีรายได้ไปทำงานในฟาร์มเขาก็ยังมีเงินเหลือที่จะให้ลูกหลานเอาเป็นค่าขนมไปโรงเรียนได้เนี่ยนะครับไม่เป็นภาระกับลูกหลานด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทำให้ลูกหลานเขาอะได้มีโอกาสเรียนหนังสือ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยคนบ้านกุแตะนะครับก็ได้เรียนจบถึงระดับปริญญาเอก นะครับปริญญาโทนะครับซึ่งสามารถชี้วัดได้ว่าด้านการศึกษาของเขาเนี่ยเขามีโอกาสคือเด็กทุกคนจบระดับประถมศึกษาทุกคนนะครับก็อย่างในด้านของเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะครับเราจะสามารถ
อืม ค่ะ
ชี้วัดได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างพระองค์ท่านนะครับอย่างพระพันปีหลวงหรือว่าพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านจะ มองถึงคุณภาพชีวิตของราษฎรนะครับก็หลักที่ อิ่มอุ่นอุดมการณ์เงี้ยนะครับก็คือพระองค์ท่านเนี่ยก็เน้นว่าให้ชาวบ้านเนี่ยเขาอิ่มก่อน
อืม
นะครับพอเขาอิ่มเขามีที่อยู่
ค่ะ
เขาก็จะมีอุดมการณ์ช่วยกันอนุรักษ์ป่าทำให้ป่าที่บ้านขุนแตะ
อืม
ป่าในโครงการฟาร์มขุนแตะเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะครับตรงนี้ก็สามารถเป็นตัวชี้วัด ได้อย่างหนึ่งนะครับที่สามารถเราสามารถ มองเห็นด้วยตาเปล่าได้อะครับ
ค่ะ
คืออย่างแหล่งน้ำอะไรพวกนี้ต่างๆครับ ครับนี่ก็คือเป็นตัวชี้วัดอย่างรายได้ของเขานะครับก็ตอนนี้ครอบครัวหนึ่งก็มีรายได้ไม่น้อยกว่า
อืม
ห้าหกหมื่นขึ้นเป็นรายได้ต่อครอบครัวต่อปีนะครับ
อืมค่ะ
บางครอบครัวมีรายได้สูงกว่านั้นอีกนะครับถึงหลักแสนหลักล้านได้เหมือนกันนะครับ
โอ้โหรายได้ดีเลยนะคะจากการเป็นเกษตรกรที่เรียนรู้จากฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริไปที่นี่พูดถึงรายได้มีเงินออมเอาเข้าธนาคารธนาคารนอกจากจะเก็บเงินแล้วที่นี่เขามีธนาคารข้าวด้วยใช่ไหมคะหัวหน้า
ครับ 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 ใช่ครับครับ
อ๋อ
คือธนาคารข้าวนี้ก็คือเป็นการจัดตั้งตอนเริ่มแรกนะครับตอนที่เริ่มจัดตั้งโครงการฟาร์มใหม่ๆเพราะตอนนั้นราษฎรมีฐานะยากจนนะครับก็ไม่มีข้าวบริโภคพระองค์ท่านก็ให้มีการจัดตั้งธนาคารข้าวขึ้นเพื่อให้ชาวบ้านที่เขาไม่มีข้าวพอกินในครอบครัวเนี่ยก็สามารถมาหยิบยืมข้าวไปบริโภค
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าบางคนเนี่ยเขาไม่มีเมล็ดพันธุ์ก็สามารถมาหยิบยืมจากธนาคารไปครับโดยพระองค์ท่านก็จะพระราชทานข้าวให้ส่วนหนึ่งเนี่ยครับไว้เป็นของกลางแล้วก็ตั้งกรรมการมาดูแลเนี่ยครับ
อื ม ค่ะ
พอเขาปลูกข้าวได้ก็เอาข้าวมาคืนพร้อมกับมีดอกเบี้ย เอามาให้ธนาคารนิดหน่อยเพื่อจะได้เอาใช้หมุนเวียนให้รายอื่นต่อไปเนี่ยครับเป็นหลักของธนาคารที่ทำอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่พูดว่าราษฎรในพื้นที่ของกุแตะเนี่ยเขามีข้าวเพียงพอนะครับเพราะว่าเขาทำนาได้ตลอดทั้งปีน้ำ
อ่า ค่ะ
ที่นั่นไม่มีขาดนะครับมีน้ำ
อืม
พอพอใช้เหลือใช้ด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นธนาคารข้าวตรงนี้ก็ยุบโครงการไปแล้วนะครับ
อื มเรียกได้ว่าจากจุดเริ่มต้นที่ตอนแรกไม่มีข้าวพอมีธนาคารข้าวมาแบ่งปันมาเป็น เมล็ดพันธุ์เริ่มต้นให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะวันนี้เนี่ยก็มีความพอเพียงตรงนี้อาจจะหยุดลงไปแต่ว่ากิจกรรมอื่นๆเด่นๆของฟาร์มล่ะคะยังมีทำกันอยู่ตลอดอย่างที่หัวหน้าบอกว่าขับเคลื่อนตลอดเวลาตอนนี้มีผลิตภัณฑ์เด่นๆผลผลิตที่โดดเด่นอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าพูดถึงฟาร์มขุนแตะเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงพวกพืชผักไม้ผลเมืองหนาว
อ่าค่ะ
ครับจะเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของโครงการฟาร์มเรานะครับ ก็อย่างพวกผักพวกผักสลัดอะไรต่างๆโดยเฉพาะไม้ผลเมืองหนาวนะครับก็คืออะโวคาโด
อ่าอร่อยเลย
ครับที่ฟาร์มขุนแตะเราจะปลูกอยู่นะครับมีอะโวคาโดมีพลับมีกาแฟอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อื
และอย่างกาแฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายได้หลักของราษฎรด้วยนะครับ
ม
คือกาแฟขุนแตะของเราเนี่ยก็เกือบทุกครอบครัวนะครับที่เขาปลูกกาแฟแล้วเขาก็มีรายได้จากกาแฟตรงนี้ครับ
ค่ะ อ๋อแล้วแล้วอย่างที่หัวหน้าบอกมีรายได้จาก
ครับ
ผลไม้พืชผลพืชผักเมืองหนาวแบบนี้เวลาเขาขายเขาจะเอาไปขายในท้องตลาดหรือว่าจะรวมกลุ่มเป็นสหกรณ์เป็นวิสาหกิจชุมชนทำยังไงกันต่อคะหรือว่าเอาเข้าโครงการฟาร์มตัวอย่างไป
คือถ้าอย่างโครงการฟาร์มเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการขยายผลไปส่งเสริมอาชีพให้ราษฎรนะครับแล้วก็ ทางนักเกษตรเขาอะเขาก็ช่วยรับซื้อผลผลิตด้วยเพื่อเอาไปขายให้กับราษฎรนะครับแล้วก็หาตลาดมารองรับผลผลิตและอย่างกาแฟเนี่ยของขุนแตะเนี่ยเขาจะไม่เดือดร้อนเรื่องตลาดเพราะว่ากาแฟของขุนแตะเนี่ยถือว่าเป็นกาแฟมีคุณภาพนะครับก็บางคนในหมู่บ้านเนี่ยก็ตั้งตัวเป็นพ่อค้าคนกลางขึ้นมาเองเลย
อืม ค่ะ
ก็คือรับซื้อผลผลิตกับ
อืม
พี่น้องในกลุ่มตัวเองครับแล้วก็เอาไปขายต่อ
ในหมู่บ้าน อ่ะค่ะ
ซึ่งกาแฟของเราเนี่ยจริงๆอ่ะถูกไปขายในชื่อของกาแฟ ที่มียี่ห้อดังๆหลายยี่ห้อนะครับ
อ๋อ
โดยที่ว่าเขาไปใช้ในแบรนด์ของเขาเนี่ยครับแต่ว่ามาซื้อกาแฟไป
ค่ะมารับ มารับผลิตภัณฑ์จากที่นี่ไปอ่า
ใช่คือเขามีออเดอร์เยอะเงี้ยแล้วเขาผลิตไม่ทันเขาก็จะมาซื้อจากขุนแตะ
ค่ะค่ะ
ครับ ก็มีหลายแห่งครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์แปรรูปครับที่ผลิตออกมาอย่างพวกน้ำหม่อนน้ำสวรสเนี่ยครับแล้วก็มีพวกเกี่ยวกับ
ค่ะ
ผ้าทอ เพราะว่าที่โครงการเราเนี่ยก็มีการส่งเสริมงานด้านศิลปาชีพนะครับเกี่ยวกับ
อืม
ทอผ้า
ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มอนุรักษ์ผ้าทอชนเผ่าของบ้านขุนแตะ วันนี้เขาก็รวมกลุ่มกันนะครับรวมกลุ่มแล้วก็ทอผ้า แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็อาศัยขายทางออนไลน์ด้วยเนี่ยครับก็เป็นรายได้ทางหนึ่งของเขาอะครับ
ว้าวอ่า ค่ะแหมทุกวันนี้คือทุกอย่างมันไปถึงเทคโนโลยีมันเข้าถึงทำให้เรื่องของช่องทางการตลาดเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วคนรุ่นใหม่ก็น่าจะมาเป็นอ่าเรียกว่าเป็นแขนเป็นขาให้กับปู่ย่าตายายใช่ไหมคะในการนำผลผลิตนำผลิตภัณฑ์ต่างๆกระจายออกสู่โลกโลกกว้าง
ใช่ ครับ ฮะ ก็เป็นช่องทางหนึ่งของเขาเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ
ก็ยังมีเขาก็มีพลับนะครับแล้วก็ ที่เขาเคยทำมาตลอดก็เรื่องพวกกระหล่ำ เนี่ยก็เป็นรายได้ของเขา แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็เริ่มพยายามจะลดพื้นที่ลงเกี่ยวกับพืชเชิงเดี่ยวครับ
ค่ะ
โดยเราก็จะส่งเสริมพวก
อืม
ไม้ผลยืนต้นเข้าไปทดแทนเนี่ยครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินไปในตัวด้วยเนี่ยครับ
ค่ะ อืม กำลังจะถามหัวหน้าพอดีเลยว่านอกจากจะ เอ่อ มีการส่งเสริมให้ชาวบ้านเขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้อยู่ในพื้นที่ไม่ต้องไปทำงานที่อื่น ในเรื่องของสภาพพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมันก็เป็นเรื่องสำคัญ ชาวบ้านได้มีส่วนในการดูแลพื้นที่ป่าไม้ทรัพยากรธรรมชาติยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องการดูแลทรัพยากรพื้นที่ป่าไม้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยถือว่ามีความสำคัญที่สุด
ค่ะ
เพราะเขาดูแลเองคนที่นี่นะครับ
ค่ะ
คือเขาทำแนวกันไฟเอง ออกไปดับไฟป่าเอง แล้วก็เขาก็มีการตั้งกฎระเบียบของหมู่บ้านครับเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เรื่องการ ด้านการปกครองเรื่องการ เกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ของเขาอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำออกมาเกี่ยวกับด้านยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยคือเขากำหนด
ค่ะ
กฎระเบียบซึ่งเขากำหนดเนี่ยมีโทษรุนแรงกว่าของที่ราชการเรากำหนดด้วยซ้ำครับ
โอ้
แล้วคืออย่างบ้านขุนแตะเนี่ยที่อยู่ในโครงการถือเป็นหมู่บ้านใหญ่ที่สุดของตำบลดอยแก้วนะครับมีสองร้อยกว่าหลังคาเรือนแต่ทุกคนก็ให้ความให้ความยอมรับเกี่ยวกับกฎระเบียบที่จัดตั้งขึ้นมาครับคืออย่างเรื่องเขาห้ามเผาป่าห้ามแผ้วถางป่าอย่างเงี้ยกล้าพูดได้เลยครับที่ว่าผมเคยอยู่ที่นั่นมา
ค่ะ
สิบสามปี อย่างเรื่องการบุกรุกทำลายป่านี้แทบจะไม่มีเลยในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ทุกคนก็จะทำในพื้นที่ทำกินเดิมของตัวเองเพราะว่า พื้นที่ทำกินทุกแปลงได้มีการรังวัด กันหมดแล้วครับ
อื
มีการรังวัดขอบเขตกันชัดเจน
ม
ชาวบ้านดูแลป่าไม้อะไรเองช่วยกันตรวจสอบดูแลหมดนะครับเพราะว่า คือหน่วยงานป่าไม้ที่รับผิดชอบอย่างไฟป่าอย่างไรเนี่ย เขาจะรับผิดชอบอยู่พื้นที่ข้างล่างนะครับซึ่ง
ค่ะ
แล้วไฟป่าข้างบนของเราก็ไม่ค่อยเกิดด้วยซ้ำเงี้ยครับ
อืม ถือว่าเป็นเรื่องดีเลย
ก็เรื่อง ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องอนุรักษ์ของกุดแตะเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป นะครับคือหมู่บ้านอื่นๆเขาก็จะรู้ครับว่าเออเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์จริงเงี้ยครับ
อืม เป็นหมู่บ้านต้นแบบว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ่าค่ะ
ถ้าบ้านกุดแตะเนี่ยครับ
ค่ะ แหมนอกจากจะมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ยังมีทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ที่ชาวบ้านได้ช่วยกันดูแลเป็นอย่างดี
พื้นที่ป่าเนี่ยเหมือนเป็นป่าธรรมชาติเลยอ่ะจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ก่อนที่จะมีการจัดตั้งฟาร์มซึ่งในอดีตอ่ะมันเคยเป็นสภาพไร่เลื่อนลอยมาก่อนเพราะว่าเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่นนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
หลังจากที่ชาวบ้านเลิกปลูกฝิ่นเขาก็หันมาช่วยกันอนุรักษ์ป่า ทำให้มันฟื้นฟูกลับมามีสภาพสมบูรณ์เหมือนป่าธรรมชาติครับ
อืมค่ะ
ทุกวันนี้มีสัตว์ป่านะครับช่วงเช้ามาก็จะได้ยินเสียงสัตว์ป่าเสียงชะนีร้องอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เป็นตัวชี้วัดถึงความสมบูรณ์ของป่าได้อีกอย่างหนึ่งครับว่าเขามาช่วยกันรักษา
ค่ะหัวหน้าฟังแล้วดูน่าอิจฉาจังเลยนะคนที่อยู่ที่นู่นเนี่ยตื่นเช้ามาฟังเสียงไก่ขันฟังเสียงนกร้องฟังเสียงชะนีถ้าคนกรุงเทพอย่างดิฉันเนี่ยตื่นเช้ามาก็ได้ยินเสียงแตรรถแล้วอะค่ะบรรยากาศช่างแตกต่าง
ครับ เพราะว่าอย่างถ้าคือเราจะเห็นความแตกต่างตรงนี้ได้ชัด
อือหือ
ในช่วงเดือนเมษายนนะครับเดือนมีนาเมษาของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนอยู่ในเมืองเดือนเมษาไปไหนก็ต้องใส่ผ้าหน้ากากอนามัยปิดจมูกเพราะว่าหายใจไม่สะดวกแต่ไปอยู่บนขุนแตะเนี่ยไปอยู่ที่โครงการฟาร์มเนี่ย
ค่ะ อืม
อากาศปลอดโปร่งหมอกควันแทบจะไม่เห็นเลยอย่างเงี้ยครับ
อืมเมษานะ
ก็คืออากาศนะครับใช่
อืมค่ะ
อากาศเย็นสบายอย่างเงี้ยครับ คือตรงนั้นมันก็ทำ รู้ว่าเออธรรมชาติมันมีความสมบูรณ์จริงๆเนี่ยครับ
ค่ะ แล้วถ้าเป็นคนทั่วไปอยากขึ้นไปเที่ยวไปเยี่ยมชมฟาร์มตัวอย่างในพื้นที่บ้านขุนแตะนี่ไปได้เลยไหมคะ
ได้เลยครับก็คือเราตอนเนี้ย
อืม
เราฟาร์มขุนแตะเราเหมือนเป็นโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนธรรมชาติที่ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ไป เที่ยวชมได้ตลอดเวลาครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ ของฟาร์มนะครับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในฟาร์มเนี่ยเขาก็จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญของแต่ละแผนกครับที่จะคอยให้ความรู้กับผู้ที่เข้าไปเที่ยวชมได้ครับ
ค่ะ ฟังตรงนี้แล้ว
ก็คือสามารถไปได้เลย
ค่ะ ทำให้เห็นภาพเลยว่ากว่า ยี่สิบ ปีที่ ฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้เนี่ยได้ดำเนินการตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เรียกว่าสำฤทธิ์ผลเป็นที่เรียบร้อยหรือยังคะตรงนี้หัวหน้าสมเกียรติครับ
ครับในความรู้สึกของผมนะครับก็คือถือว่าค่อนข้างสำลิดผลนะครับซึ่งพระองค์ท่านเคยมีพระราชดำรัสที่ว่าขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดินนะครับที่พระองค์เคยตรัสไว้
ค่ะ
คำคำนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากฟาร์มขุนแตะเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับว่า
อืม
ช่วงที่เริ่มตั้งฟาร์มใหม่ๆในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ คือท่านสหัสเนี่ยท่านเป็นผู้มาบุกเบิกก็ไปทูลถวายรายงานพระองค์ท่านถามว่าตอนนี้จ้างแรงงานกี่คนท่านก็บอกว่าจ้างประมาณสี่สิบท่านก็ถามว่าทำไมถึงจ้างน้อย ก็บอกว่าถ้าจ้างเยอะมันไม่ได้มันจะขาดทุนเพราะว่าตอนนี้ผลผลิตของฟาร์มยังไม่มีอะไรเนี่ยครับ
ค่ะ
พระองค์ก็เลยสอนว่าอย่ามาพูดเรื่องขาดทุนกับฉันนะ เพราะว่าขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน พอชาวบ้านเขามีรายได้เขาอยู่ดีกินดีแล้วเขาก็จะได้ไม่ไปบุกรุกป่าตรงนั้นคือกำไรที่ไม่สามารถประเมินเป็นมูลค่าได้เนี่ยครับพระองค์ก็ท่าน
อืม
สอนอย่างเงี้ยก็เกิดจากฟาร์มขุนแตะซึ่งตรงนั้นก็สามารถเป็นการพิสูจน์พระราชดำรัสของพระองค์ท่านได้ในชีวิต ความเป็นอยู่ประจำวันหรือสภาพป่าตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ป่าของเรามีความอุดมสมบูรณ์ชาวบ้านอยู่ดีกินดีเพราะว่าป่ามีความสมบูรณ์นะครับมีน้ำเพียงพอตลอดทั้งปีก็สามารถไหลลงไปหล่อเลี้ยงคนข้างล่างครับเผื่อแผ่ไปให้คนที่อยู่พื้นราบอีกห้าหมู่บ้านพื้นที่เกษตรเกือบหมื่นกว่าไร่ครับก็ต้องอาศัยน้ำจากที่ ฟาร์มขุนแตะโครงการของเราเนี่ยครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลสำลิดที่
ค่ะ
มีมูลค่ามหาศาลมากนะครับเพราะว่า ด้านชีวิตความเป็นอยู่ทั้งด้านความสมบูรณ์ธรรมชาติแหล่งน้ำต่างๆนะครับ
ค่ะ
ทำได้ก็คือเป็นผลสำลิดที่สามารถ มองมองได้นะครับครับผม
อืมอันนี้ก็เรียกได้ว่าผลตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลเฉพาะคนในหมู่บ้านที่บ้านขุนแตะแต่ว่าส่งผลไปพื้นที่ด้านล่างด้วยในเรื่องของป่าไม้พอมันสมบูรณ์ปุ๊บน้ำท่ามีมามันก็ไหลลงไปสู่พื้นที่ตอนกลางและก็ตอนล่างของประเทศด้วย
ใช่ครับ ครับผมครับ
ได้ค่ะ
จริงๆแล้วอย่างจริงๆนะครับถ้าเราพูดจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือคนบางที คนพื้นราบหรือคนในเมืองมักจะ คอยโจมตีพวกที่อยู่บนดอยอย่างเงี้ยนะครับว่าเป็นตัวทำลายป่าจริงๆอ่ะ คนเหล่านี้เขาก็บางบางพื้นที่นะครับเขาก็ เหมือนปิดทองหลังพระเนาะเพราะว่าเขาดูแลต้นน้ำ
อืม
และน้ำก็ไหลไปน้ำเจ้าพระยาคนกรุงเทพก็ได้ใช้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นน้ำจากลำห้วยเล็กๆน้อยๆรวมกันก็ไปเป็นแม่น้ำใหญ่
อืม
เขาก็มีความสำคัญเหมือนกันเนี่ยครับ
ค่ะ ได้ค่ะอันนี้ต้องขอบคุณหัวหน้าสมเกียรติมากนะคะที่มาเล่าต้องบอกว่าเล่าแบบสรุปสรุปนะสำหรับเรื่องของโครงการฟาร์มตัวอย่างแห่งแรกที่เกิดขึ้นที่บ้านขุนแตะที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับผม ครับครับครับยินดีครับครับผมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio แล้วก็ทางเว็บไซต์ของทางสำนักงานกปร.ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ